One, two, three, four.
เออ
โทษนะคะ
Make it be perfect เลยนะลูก
ได้มาที่นี่ให้ใส่ค่ะ
This is a vegan pizza, dude.
เมืองตรัง
ช่วงนี้ยุ่งในสวนเลย
พี่ครับพิซซ่ามันจะ
เดี๋ยวเราค่อยพับลงมาครับ
เดี๋ยวก่อนใส่ชีสด้านข้างๆจะได้แบบ
ใช่ใช่เพราะมันมีบางคนแบบว่าเขาจะใส่ชีสข้างๆไงแล้วก็พับลง
อ๋อ
มีคนทำเหมือนกันค่ะ
จะลอง
วันก่อนฝรั่งมาแล้วเขาก็ทำแบบ
อ๋อ เขาทำแบบนั้น บางคนห่อไส้กรอกข้างๆ
ใช่
มันจะไม่บางกรอบนี่เราไม่เอาสีสันให้สวยงามเลยใช่ไหม
มันสีได้แค่ที่เขาให้มาหน้าก่อนโบโลน่านี่ก็เป็น plant-based นะทำมาจากพืชหมดเลย
ทำมาจากพืช
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ค่อยโรยเลย
เหมือนมันดูเหมือน
เป็นผักกูด
ไม่ใช่
เสร็จแล้วก็ใส่ชีสนะคะ
ฝรั่งนั้นเป็นวีแกนไหมที่เขามา
ไม่เป็นไม่เป็นแต่ว่าเขาก็กินได้
อืม
ลองของใหม่ๆแล้วน้องเป็นไหม
ผมคิดเรื่องใส่ชีสด้านนี้
ได้ได้ได้พี่เราใส่อีกใส่ให้
เฮ้ยใส่ให้หมดเลยโบโลน่าเออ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 คนอื่นชิมไม่ได้แล้วนะยู
เสียงคืออุบัติ
เอาเสียงออกไหม
เอาเสียงออกเอาเสียงออกถ่ายรูปหน้าเตาได้นะคะสวยแล้วก็เขียนชื่อได้
Explain to mommy ด้วย
This is a corn bologna pizza.
อะไรดีคะแพลว
ได้เลยได้เลย
ใส่ให้หมดค่ะลูก
จริง
เดี๋ยวประกาศดังๆมันแพลวรัง
Gentle gentle อร่อย
พักรถ
เอาไม่รู้แล้วพี่เจอไปก้อนไปถ่ายรูปก่อนที
ใช่
เอาก็ประกาศดังๆอันนี้เลยเจ๊บิวเมืองตรัง
เจ๊บิวสไปพัทลุง
Then น่าจะ put some
เจ๊บิวเมืองตรัง
ขออย่าสำเนียงนะ
เจ้าสาวผมมาป่านนี้มาคนเดียว
ตามแต่จะ put some
No, no.
ขาย
าวเออเอาไป
เอาละมุมเดียวกัน
ลงอันนี้ก่อน
อู้สวยเนาะแข็งด้วยนะ
นี่แบบนี้ทำยากมากเลยฝรั่งเขาทำแบบนี้ได้ยังไง
ใช่ก็ทำแบบนี้เลย
เออผมราดชีสดีกว่า
สวยไหม
ได้
ไม่สวยแล้ว
ช่วยได้ไหม
เริ่มยาก
หมายถึงว่าจะทำขอบอีกเหรอ
ใช่
แต่ว่าคือของเรามันนี่ไง
เดี๋ยวมามิช่วยไหม เอาไหม
เอาให้มามีช่วย
อ่าอายุพุทธก่อน And you cover.
เอาสอง
What? I just try to make a stuffed crust.
แต่ว่าชุดมัน
หนึ่งเออไปตุ้งแล้วนะหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ได้ได้ตรงนั้นได้ได้
โอเคทำเดิน
ไม่ชุดมันเป็นแบบนั้นเนี่ย
พี่ห่อได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ห่อให้
อยากให้ความเป็นพ่อรู้
เพราะว่าแป้งให้ใหญ่กว่านี้
นั่นแหละผมกำลังทำแป้งใหญ่อยู่
นั่นเลยผมพี่ช่วยทำให้แบนหรอกตะกี้
ไม่
ผมว่าพอแล้ว
ลืมลืมลืม
พี่ช่วยไหม
พี่ช่วยด้วย
เออขอบคุณพี่
ขอบคุณครับ
นี่ดึงก่อน ดึงก่อนแล้วก็ push แล้วก็ push
คือกว่าพิซซ่าอันนี้จะได้อบ
push
คนที่ได้กินบ่ายโมง
Pull and push like this.
How could the American could do this? Pizza Hut, how? How?
The make.
They use string cheese, Mom.
Yeah.
And then they roll it up. But how could the foreigner do this? How, Mom?
That's a traditional food of them.
No, it's not traditional.
บังไหมบังกัน
But they always eat it.
No, they just eat it as a snack. It's a party food.
Really?
Yes.
มาแล้วมาแล้ว
It looks so awesome.
สองสาม
So cute, right?
But then it look like a Malaya.
Hey, don't do that.
เดี๋ยวก่อนอันนี้อะมามี่
It's okay.
มามี่กำลังปิดเกี้ยวอยู่อ่ะ
<laughs> เขาอยู่นั่นแหละจะเอา cover กัน
เอาไปให้คนเดียว
แล้วก็
ได้เลย
เด้ต้องวาง
Perfect.
อย่าให้คว่ำนะ
Mamma mia.
โอ้ปังมาก
What are you doing? This is a pizza, not
อย่าทำสำเนียงอย่างนี้ขอร้อง
Or I will become a full Italian.
โอ้ทำสำเนียงดีๆ
ได้ได้เลย
perfect.
Quiero.
พอทำพิซซ่าก็ทำเสียงอิตาลี
อ๋อ
พอเรื่องพิซซ่าแล้วก็
ทำ
สมองของผมก็เปลี่ยนเลย
No, no. เอาสำเนียงธรรมดาปกติ
No, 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 no. I Mario needs this accent. This pizza tastes so good. The mayonnaise.
ขอร้อง
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวไปเขียนชื่อได้แล้วก็ไปวางครอบไว้ตรงนั้น
พิซซ่านี่ชื่อว่ามาริโอ
ถ่ายหน้าปังไว้
เอาเขียนชื่อ
พิซซ่านี่ชื่อว่ามาริโอ
Write your name. Buko Gama เลย Other side.
เสร็จแล้ว
กระดาษใส่
เอานี่มาเอานี่เลย
อ๋อ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนได้ไหมคะ
เอากระดาษมาก่อนไม่ต้องถือ
อ๋อเอากระดาษมาก่อน
ราร่าอยู่
เพราะเรื่องทำพิซซ่าสมองผมก็
ทำท่า
เพราะเรื่องทำพิซซ่า
หนังนี่กับหนัง
ตัววาริสก็เปลี่ยนเลย
อ่ะถ่ายรูป
Is a vegan pizza. A pizza that is made from plant. All of these are made up from plant. Even the cheese. Okay? If you're watching this, you can come to Phatthalung. เดี๋ยวก่อน ชื่อร้านนี่อะไรนะ
สวนศรีพัทลุง
สวนสีพัทลุง
อือฮะ
There is a pizza oven. It's my first time seeing it. Let's eat this pizza.
โอเค let me help you. ไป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 
I could hold it by my own already.
Where you wanna sit?
There, Mom.
There. ไปไป
Ooh, let's cut it, Mom.
อือฮึ
Wait for a bee. My smallest slice of pizza, a vegan pizza, is my first time trying it. Bismillahirrahmanirrahim. Here's the meat. Looks like a normal pizza, Mom.
อ่าฮะ But it's a vegan นะ
Yes.
อือฮึ
คิดเยอะเกิน
Double cheese เลยนะของยูอะ เดี๋ยวมามิไปตั้งอันนี้ก่อนนะ มามิไปตั้งอันนี้ก่อนเดี๋ยวมาช่วยนะ